สบายดีพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนเนาะที่เขามาหับชม บรรยากาศตอนนี้บดาวกำลังจะ
สบายดีพี่น้องกำลังจะทำคอกเห็ดเรา
นี่เราจะมีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเองแล้วพี่น้อง เอามามันเต็งขาจนว่าคันอดจนชีวานอะไรดาวเอ้ย
คันอีกแล้ว
โรคคันกำเริบ เรากำลังเตรียมพังรักพี่น้อง พังรักหัวเขากำลังสิเห็ดอันเฮือนเห็ดเนาะตอนนี้ เห็ดเฮือนเห็ด แต่เขาก็เห็ดบ่ได้ใหญ่ดอกมันก็อยู่โฮมก็ด้านง่ายแหละพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งว่าเขาสิ เฮ็ดมันสิเป็นแนวใดเขาก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเรื่อยๆอยู่เนาะ ปีหน้าเฮา ลองปลูกเบิ่งปีแรกเนาะปีหน้าเป็นแนวใดค่อยว่ากันเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วหรือว่าทำธุรกิจ ปลูกเห็ดขายบ่
เดี๋ยวเราไปสู้คิดได้ มันคือผลิตเสียเองได้มันจึงได้กำไรหลาย
บ่
ถ้าจะเห็ดเองเขาจะได้กำไร
ลองเบิ่งเฮ้ย บ่ลองก็บ่ฮู้ พังไปลักหนึ่งพี่น้อง หาก็ได้ลักหนึ่ง
ใหญ่ให้ได้ อันนี้ก็พอเนาะ
โดย บ่แม่นซับอันนั้นบ่
โถจังเจาะ
อืม
เอาผ่าตั้งลงมาได้ไหม
กำลังเตรียมพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็อยู่พุ่นแหละ ให้ถ้าเบิ่งเฮาสิมาเรียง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 ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผาตั้งขึ้นใหญ่แล้ว
เกือบพื้นใหญ่แล้วมันจะกวมได้ แล้วก็ควบลงแล้ว
มันสิบ่ฮ้อนเกินไปบ่ดา อันนี้ยังว่าขยุมยังมีห่ม
มันอยู่ในโฮมมันจะเหาะไม่ใช่มัน
ยังมีห่มอยู่เนาะบ่อนนี้ อย่ามันเชื่อมันตายเบิดหั้นนะ กำลังกุนหลักพี่น้องกำลังเตรียม เฮ็ดของเฮาก็ยังอยู่กระสอบอยู่เตียงอยู่แค่เพิ่นนำถ้าแม่เอาเสื้อไปปกเสื้อ ปกเสื้อมันไว้ เห็นไก่ไก่น่ะก็มักตอด คันทุงมันผิวนี่มันเป็นยังอยู่
อยู่นั่นแหละ
ชัวทุงมันขาดมันยังนะ
จักมันก็สิออกบอกท้องมันขาดหั่นแหละ
เออ กล สิกลจักลักอีกช่องลักก็พอบ่
นี่ถนมันจับเอาถนมัน นี่ถนมัน ไปหาไม้น้ำมัดกาดก่อน มัดกาดที่นี่ก่อน รัก
ไปเท่าละอย่างพี่น้อง
รักมาใส่
ต้องก้นอยู่บ่ลักหนึ่ง กินแห่เนาะอยู่นี่
เหล่าเฮ็ดน้อยเนาะ
เฮ็ดเหล่าเฮ็ดน้อย เพื่อนนั่นแหละ ก้นเพิ่มไปอีกลักหนึ่งเพื่อสิแล้ว
นักเนาะ
ป้าเปิดภาพมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องเลย
ไปหาบ่หา
เฮือนเฮ็ดเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่รับเพิ่นกำลัง จะแกะ
เป็นน่ะไม่ที่นี่บ่ออกกระยาบ่
อันนี้คือเฮือนเฮ็ดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มุงผ้าตังแต่ว่ามันยังอยู่ในห่มอยู่
มันไม่นี่บ่
ห่มกระดันงา บ่แม่นว่ากลางแดดเนาะ ยังมีห่มเล็กน้อยโอ้ก็เย็นอยู่ได้นี่ อันนี้พี่น้อง
อากาศเย็นอยู่ มันบ่ฮ้อนเท่าใด
มา
มันสิเย็นอยู่เอ้า
นี่แหละจ้าพี่น้องก้อนเฮ็ดถ้าแม่เป็นคนยืนให้เอามาพี่แม่
ฮะ
ลากมาพี่ ลากมาทางพี่
ลากเฮ็ดนี่ เฮ้ย
นั่นพี่น้องเป็นรูปเป็นร่างอะไรเป็นตะคือเลยอะ
ว่า ว่างเลยติ
ว่างเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
คือแล้วคือแล้ว
นี่หยาออกแน่คุ้ม ไหนก็ได้ ว่าง
วางเฮ็ดไปแล้วพี่น้อง
วางแทนทีเลย
แม่
เห็ด
น วางแล้วจังมานับบัดนี้ จะก่อนเพิ่นกะแถมใหม่อยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นย่านบ่ครบมานะ
ให้มันเชิงกันบ่ ตูดให้มันเชิงกัน
วางเป็นแถวเป็นแถวเนาะ
เดี๋ยวน่ะสบาย แย่น่ะซะ
บ่มีไม้ไผ่ดันเนาะ
อ้าว
แต่ตัวเขาตัดออกเลยเด้
บึบ อันออกกรรมดันบ่เอาเบิดแหละ
ว่า
บึบไปหาอีกก่อน
เนี่ยมาใกล้ๆว่าคอกถ่านเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องดีใจจังได้กับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่
พี่สาวทางสวีเดน
แม่นเพิ่นออกค่าเฮ็ดให้ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ มาปลูกเราให้เพิ่นก็ให้เรามาปลูกเบิ่งว่ามันสิเป็นอะไรเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็น คือกัน กำลังเลี้ยงพี่น้องเลี้ยง ก่อนเฮ็ด50ก้อนก็ได้นี่บ่ได้ธรรมดาสิประมาณที่ หลายเติบอยู่
อัน ไม่
สองกระสอบเนาะ
อืม
เป็นเฟืองอัด
นี่เอาบ่นี่ ได้เลย ผ้าดิ
น้ำพญาดาว
พันทำได้เดี๋ยวนี้
สามอันนำจัน มันสำคัญ
สามอัน
เลี้ยงเฮ็ดพี่น้อง เลี้ยงทางเฮ็ด สิเป็นอะไรเนาะ ก็ลองเบิ่งกัน นี่คือจะเปิด
โยกเข้าไปอีก
ตกบ่
ตอกอยู่บ่ได้เลี้ยงเข้าไปเลย
ตอกอยู่เรียงรถ
บ่ตกบ่พันเลย
ตอกอีกบ่นับหนึ่ง
เรียนไปดิ
เก็บหัวจุกอีกค่ะหน่อย เก็บไว้นี่ เขียวๆนี่
บ่จุกมัน มันคือออกแล้ว
ออกแล้วหาเสียออกอยู่แล้ว
เนาะเรียนแล้วเขาออกบ่
นำไปเลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ย
กำลังเรียม
ก็ฉันได้สิออกเนาะเขาบอกเอาเนี่ยออก
เรียงลำ
เขาซื้อบ่นอนนี่ก็
ซื้อคู่ละบาท
ปี๊ด
ทุกอย่างนี่ก็ทุ่งละ2 บาท
สองถุงต่อบาท
มันหนาบ่
ก็ได้ได้เจอ พอกินภายในครอบครัวแบบ
เป็นจากซื้อยากบ่ นี่ออกแล้วนี่ก็ได้
หนึ่งจำแจ้ว
อัดไว้ก่อนแล้วจะไข
อืม
หนึ่งเห็ดปุ่ม โอ้โหขั้นกระเทียมกิโลหนึ่งเลย ขั้นกระเทียมกิโลหนึ่งนะว่าเห็ดตุ่มก็ได้
อันนี้อะไร
สวนเผ็ดของเรา เล็ก
กระทบน้อย
แต่ก็ดีใจเลย <laughs> จะได้มีฟาร์มเห็ดเป็นของตัวเอง เป็นฟาร์มเล็ก
ความเล็กความน้อยติ
นำเรียงขึ้นไป ก็ดีเลย
ฮะ
ก็เรียอยู่เลย
ไม่
เออทั้งพีเนาะ
พ่อบ่ใหม่ มันอยากสั่นโพดก็เอาอีกหน่อยเนาะ
พอดีแหละพอดีเวิร์ด
พอดีวุฒิก็เฮ็ดจังสี่ถุง ออกก่อนเลย
แกฟ้ามันออกแล้วเลย
ฟังแล้วแกพา ตัวบ่ยากแกก็มีออกเองเลยพุน้ำ
เอามันสิมันบ่เจือนบ่เนาะ
ฮะ
มันมีแนวหนังเนาะ
ที่เจือนอยู่บ่คือเป็นช่องแผ่นเลย
เวลาเราดึงออกเนี่ย
ดึงเฮ็ดนะ
บ่มีแนวนูนลาง
เขาก็คุมลังมาก็ ค่อยๆไขออกก็ได้
มันตัวนี้มันเจือน มันแบบมีชิดๆรังมันนะเนาะอันนี้มันแบบ
บ่มีรัก
เอาอันนี้ออกก่อน
ไข่พาออกเลยน้องเอ้ย นี่คือฟาร์มเห็ดเล็กๆของเรา
ขายข้าว เพื่อจะได้ขาย พอได้กิน
เขาให้ออกเลยบ่นี่นะ
ว่า
เอาออกเด้เขาจะเริ่มเอาออกเลยเห็นหรือเปล่า
เขาเอาอันนี้ออกเลยบ่
เห็ด
เริ่มแล้ว
มันขาวเลยดิฮะ
มันขาวบ่แล้วมันสิออกแล้วได้เห็ดนะ
มันเริ่มขาวแล้วนะเสื้อมันไปเลย
เขาใส่ข้อมันอยู่บ่ได้บ่ ของเขาใส่ข้ออยู่บ่เนาะ
บ่มีคอ
เอาฟ้านี่ออกเนาะเอาแม่กระสอบมา
อ่ะ ชอบ เฮ็ดใส่รถ
ไปขึ้นเขานี่ก็
แสดงว่าเสื้อนะเขาหยอดใส่แน่นี่
นะคะน่ะ
หยอดใส่ผ้านี่
น้อยหนึ่ง
แล้วจังซบเข้าไป
อัดไป
อุ้ยมันสิแม่นคือว่า
นี่แม่นนี่นะนี่
มันออกมาจากนี่
หยอดแต่นี้มันก็จังล่ามเข้าไปใน
แม่นบ่
มันเน่า เชื่อมันก็ล่ามเขาล่ามเขาไปกัน โอ้ยตั้ง ใครสบายดีเนาะ
ตัวนี้ที่สิเนี่ย ตัวนี้ก็มุนบ่ ลองเบิ่งก่อน
มันสิยากยังกระดองดึงออกมาแล้ว
ดึงเพิ่นแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่ นี่
แล้วก็เพชรพับเขา
เออ ลองเบิ่งมันบ่ฮู้
เย็นเนาะมาอยู่นั่นนี่ก็ได้
ครับออกบ่
เขาเข้ามดเขาอยู่วางได้ก็ได้ว่าอยู่
กลางเดินเลย
แล้วว่าอยู่ในหงคาม
บ่เขาจะเห็ดกลางเดินเลยของน้องมอดนะ
เออนี่เนาะ
เฮ็ด ก็จะคือพา
เวลานะเขาก็จะเอาออกมาให้มัน อันนี้ มันหูผูออกมา
เฮ็ดมันก็ลาบออกเนาะ
เอาออกก่อนเลี้ยงมันสิง่ายกู เอาเลี้ยงก่อนเอาออก
บ่ยากดอกนี่ก็ได้
ง่ายเลยดิ
เตรียมมาหดรถแม่
เอาน้ำบ่
เออ
แต่บัวมันคุดไปแล้วเนาะ
แล้วนี่บ่ของเขาเอาเห็ดนะ หรือว่าเอาที่นี่บ่ต้องเอาคอมัน
เขาเจ้าเอาคืนอยู่แล้วคอมันกับพายางนะ สองอัน
เอาขึ้นรถบ่
เขาบอก
เออ
นึกว่าอัน แบบบ่ต้องออกก็ได้นะ
ของเขาเจ้ายังบ่ได้เลื่อยเลยเขาเอาออกไปเลย
ตัวผมบอกของเขาหมดคือกัน
คือกันเบิดเขาโค้งคืนเบิด
แต่เฮ็ดได้สิออกเนาะเขาบอกเอาของข้านะ
ก็เลยหอมอยู่เด้
เย็นนะสันเย็นตีเหือโพดเลย
เริ่มออก ค่อยออกพี่น้องเอ้ย ขายางเขาว่าบ่ออกก็ได้ดอก หรือว่าเขาอยากได้อิหยังมันคอมันนี่เขาอยากได้แล้วก็พามันนี่
มันขู่กันเลยนี่นะนี่
เพื่อขู่มัน
ขู่กันเลยเนี่ยนี่
เขาหายใส่มาซื่อๆ
เออแค่เขาปิดไว้เสื้อมันคู่ยังออกนะ
เออ
เขาปิดไว้ เขามาส่งไว้คือกันเขาก็เก็บกลับเมื่อเบิดเลย ของมอสเห็นบ่สิยังเหลือจากนั้น
แผนการของเขาสิเดี๋ยวเขาจะเพจขายใหม่อีก
คืนเขาเบิดเบิด นี่แหละพี่น้องเขาก็คอยออก แต่บ่ได้มาซอยมันห่อน
นานไปเนาะสุดท้ายให้ลำห้อง
ห่อนแบบนี้แหละ จะไม่ได้ห่อนถึงขนาดที่แบบอยู่บ่ได้นะ อันนี้เขายังเปิดแอร์อยู่ด้วย
กิน
บ่ได้เปิดเนาะ
กิน กินแล้ว
งั้นเขาก็จะเอาไปคืนเขา
กินกินกิน
ฟาร์มเห็ดเล็กๆพี่น้อง ไว้จอบตอนเช้าจอบตอนแลงพาพี่น้องมาเบิ่ง คันเขาเฮ็ดหลายๆเนี่ยแต่สิเมื่อยอยู่ได
แต่ถ้าแบบเฮ็ดเป็นอาชีพเลยก็บ่ได้เมื่อยเลย
เดือนแรกเขาเจ้าได้เป็น10 ล้าน10 กว่าล้านพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ฟาร์มที่เราไป
ถามแบบรายละเอียดต่างๆถามเบิดเนี่ย
เจ้าต้มตากแดดบ่อีกโอ้ยจ้ะ
เขาเลยจะครัวหรือจักอยากอีหยังเลย เอากันข้างกัน กับแบบของใจหั้นนะก็เลยไปถามเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่ คือสิยากแท้วะ
แม่นเขาว่าต้มตากแดดแต่ว่าคนบ่ได้ตากพี่น้องตากแต่เตา
เอาไปเข้าใจเขาจะผิด
จักได้จักอันอะไรบ่ให้จักได้จักก้อนแล้วจังให้น้องน้ำนับ
นับเบิ่งดูค่ะ นับเบิ่งดูนะ
2 4 5 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28โอ้ยนับไปได้นับมาก็ลงพี่น้องเอ้ย
เออสินับ นับรถจ้ะ
20 22 24 26 28 30 32 34นะลงอีกเลย
บ่ต้องนับจ้ะเสียเวลา
ลายตาพี่น้องเอ้ย เอาไปน้ำมันเลย
ประมาณ 50กว่านี่แหละเนาะ52 53นี่แหละ จะว่าบ่แล้วแถมจากอันซะ
จักแถมหรือบ่แถมยันละหายบ่พอพู้นแหละ แต่ว่าเราแถม
เอาเพื่อความช่วยนะไปเลยพี่น้อง
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 55
ครบอยู่เนาะ 50 กว่าก้อนนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเวลาที่เข้ามาเบิ่งมาชมสำหรับฟาร์มเห็ดของเฮาก็สิได้ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สบาย
สบายดีพี่น้อง
น้อง